เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเป็นนะคะเวลาที่เราไปดูบ้านในโครงการเนี่ยแล้วเราไปเห็นบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งอู้มันสวยมันน่าอยู่จริงๆซื้อแล้วเนี่ยก็อยากได้แบบนั้นเลยได้ไหมไม่เอาบ้านเปล่าแล้วขี้เกียจนั่งปวดหัวอยากได้บ้านพร้อมตกแต่งแบบหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยมีไหมมีค่ะคุณต้องมาที่นี่เลย เอสเกต Premium แจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ค่ะตอนนี้ บ้านเดี่ยวหลังสุดท้ายในโครงการหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างด้วยคุณเอ๋ยเฟอร์นิเจอร์ข้างในเนี่ยสวยงาน interior design ดีมากๆขายหมดเลยเนี่ยทั้งที่ดิน 59 ตารางวานะคะตัวบ้านเนี่ยเป็นแบบ Serenity 214 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถหน้ากว้างตัวบ้าน 8 เมตร 40 เซนเพราะฉะนั้นจอดรถได้ 3 คัน 1 2 แล้วก็ 3 รวมมูลค่านะคะทั้งที่ดินทั้งตัวบ้านทั้งงานตกแต่งด้านในเนี่ย10 กว่าล้านบาทแต่ตอนนี้ค่ะ ตัดใจขายแค่8,800,000 บาทเท่านั้นเอ้า นี่เฟอร์นิเจอร์คุณได้หมดเลยนะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้ ค่าโอนไม่ต้องจ่ายสักบาทโครงการเขาออกให้8,800,000 บาทจะบอกว่าคุ้มเพราะว่าข้างในเนี่ย สวยๆเข้ามาดูค่ะสวยจริงๆ บริเวณบ้านนะคะมีจัดสวนไว้ให้นิดหน่อยนะซึ่งคุณสามารถเอาต้นไม้พันธุ์ที่คุณชอบมาเพิ่มเติมมันก็จะได้เป็นสวนที่สวยถูกใจได้ไม่ยากเข้ามาดูข้างในค่ะ อย่างที่บอกมันคุ้มสวยมาก โอ้โหดูสิ กระจกประตูบ้านนะนอกจากเขียวตัดแสงแล้วเนี่ยยังติดฟิล์มด้วย มองเข้าไปแทบไม่เห็นเลยค่ะเป็นส่วนตัวดีมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยนะสวยเชิญเลยค่ะเชิญเข้าบ้านค่ะ โอ้โหสวย เห็นไหมคะสวยมากเลยย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือบ้านเดี่ยวหลังสุดท้ายซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างในโครงการ เอสเกต Premium แจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ค่ะประกาศขาย ทั้งบ้านทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งงานตกแต่งทั้งหมดที่คุณเห็นในวิดีโอนี้ได้ไปทั้งหมดเลยแต่ก็มีบางอย่างนะที่คุณอาจจะไม่เห็นแต่ว่ามันมีความสำคัญนั่นก็คือแนวคิดที่เขาเรียกว่า Cool Tech ค่ะการเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาประสานกับหลักทางธรรมชาติทางภูมิอากาศออกแบบบ้านให้อยู่สบายอย่างยั่งยืนอ่ะมีอะไรบ้างอย่างเช่นการวางทิศทางของบ้านเนี่ยจะเป็นทิศที่รับลมแต่ว่าหลบแดด มันก็ทำให้ในบ้านเราเนี่ยเย็นมากขึ้นหรือว่าผนังด้านใดที่มันยังไงมันก็ต้องโดนแดดเขาก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้ร่มเงา รวมถึงการฉาบผนังให้หนาขึ้นถึง 20 เซน ทาทับด้วยสีสะท้อนความร้อน นี่ ปกป้องความร้อนไว้ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว แล้วก็รวมถึงการคัดเลือกสเปควัสดุต่างๆนะคะ อย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ย กระจกที่อยู่โดยรอบบ้านเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงทั้งหมดนะคะ ช่วยกรองความร้อนบนหลังคา ใต้ฝ้าเพดาน ก็จะมีฟอยล์สะท้อนความร้อน ฝ้าชายคาที่อยู่โดยรอบบ้านก็เป็นฝ้าชายคาแบบที่ระบายความร้อนได้ แล้วก็มีเรื่องของ Air Flow System ด้วยนะ นั่นก็คือภายในบ้านเนี่ยจะติดตั้งพัดลมดูดอากาศไว้ถึง 3.3 เครื่อง ซึ่งพัดลมพวกนี้จะช่วยในการถ่ายเทในการไหลเวียนอากาศภายในบ้านทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยโปร่งสบาย รวมถึง ความสูงฝ้าเพดานค่ะ2เมตร80 เซนเห็นไหม คือพอเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกถึงความโล่งความโปร่ง แล้วมันก็อยู่สบายจริงๆเอาทีนี้มาไล่เรียงดูดีกว่าว่าการวางพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาทำยังไง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยคุณได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวจะพยายามเดินให้ทั่วนะคะ คุณจะได้เห็นในวิดีโอนี้ไปเลยว่าคุณได้อะไรเนี่ย โซนแรกเข้ามาจากประตูก็คือพื้นที่ living แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัว สวยมากนะโซฟาตัวนี้ใหม่ดูดี ด้านนี้คุณดูสิ การตกแต่งผนังเห็นไหม คล้ายๆกระเบื้องหินอ่อน แล้วก็ผสมผสานด้วยความเป็นไม้ มันได้ความรู้สึกอบอุ่น cozy อะมุมนั่งเล่นสบายๆ หมอนอิงอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ ชั้นวางทีวีสวยๆ เห็นไหม Panasonic เครื่องนี้ได้ไปด้วยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มองข้างบนดิ โถงชั้นล่างก็คือ แอร์ฝังใต้ฝ้าสวยๆ ไดกินนะคะ พื้นที่ต่อเนื่องกัน คุณดูเฟอร์นิเจอร์เล็กๆ น้อยๆ นี่ได้หมดนะ เนี่ย โต๊ะข้างตัวนี้ โต๊ะอาหาร 8 ที่นั่งสวยๆ โคมไฟได้หมดทุกสิ่งอย่าง ผ้ามงผ้าม่าน โอ้คุณเอ๋ย นี่ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็น ประตูที่เชื่อมกับเฉลียง เห็นไหมคะ เปิดได้ทั้งสองด้าน อันนี้ส่วนด้านข้างของเรา ปลูกต้นไม้เพิ่มอีกก็ได้นะ ถ้าคุณชอบ โอเคมากเลยอ่ะ คือเป็นบ้านตัวอย่างที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี สภาพยังสวยมากๆเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ด้านนี้คุณดูงานตกแต่งสิ นี่เห็นไหม โอ้โห เป็นผนังกระจกอ่ะ มันดูสวยหรูหราแล้วก็ดูดี ด้านนี้เป็นห้องครัวนะคะ คุณดูสิ นี่บานประตูครัวนะ สวยมากเลยอ่ะ เคาน์เตอร์ครัวชุดนี้ได้ไปทั้งหมดค่ะ ทั้งลิ้นชักข้างล่าง โอ้โห เครื่องใช้ไฟฟ้า เตาไฟฟ้านี่ก็เมก เตาอบเมก ฮูดดูดควันก็เมก รวมถึงซิงค์ล้างจานด้วย ได้แบบนี้เลย นี่คือจัดให้สวยๆมาก ตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์ 9 คิว ได้ไปด้วย แล้วก็นี่ประตูเปิดลานซักล้างนะคะ ด้านหลังบ้านคุณดูดิ สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้เยอะนะสำหรับหลังบ้าน ดูดีมากเลยอ่ะ ชั้นล่างไม่มีห้องน้ำค่ะ ใช่ซะที่ไหนนี่ คุณดูนี่คือบานประตูห้องน้ำเห็นไหม เป็นงานศิลปะนะ ได้แบบนี้ค่ะ นี่คุณดูนี่ห้องน้ำชั้นล่าง โอ้โห ถ้ากลัวใครเข้ามาก็มีบานจริงให้ด้วยค่ะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างครบชุดของโมเกนนะคะ แล้วก็ด้านในสุดก็คือพื้นที่ shower ใส่ฉากกั้นเข้าไปจบเลยอะ่ะ ดูสิ การตกแต่งกระเบื้องผนังพื้น โอ้โห มันลงตัวมาก กระจกก็บานใหญ่ พื้นที่ด้านหน้านะคะ ยังมีส่วนที่เป็น multi purpose นั่นก็คือห้องอเนกประสงค์ค่ะ เห็นไหม จัดเป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างได้ คุณดูงานดีไซน์งานตกแต่งงานออกแบบสิ วอลเปเปอร์เนี่ยสวย หน้าต่างก็เก๋ มีโต๊ะสำหรับนั่งอ่านหนังสือด้วย คือเนี่ยตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านนี้ เห็นไหม โอเคมากเลยอ่ะ แล้วแถม ทีวีแขวนอยู่ปลายเตียงด้วย LG โอ้โห สบายมากๆ คือทุกห้องเนี่ยพร้อมใช้งาน พร้อมอยู่ได้ทันทีเลย อยากอยู่ห้องนี้จัง น่ารักอ่ะ ขึ้นมาบนชั้น 2 ค่ะ พื้นบนชั้น 2 เนี่ยก็จะปรับมาเป็นลามิเนตนะคะ จากข้างล่างก็จะเป็นแกรนิโต คือพอมาเป็นลามิเนตเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นอ่อนโยน เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าข้างบนนี้ เห็นไหม โถงกลางก็ยังมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวก็ได้นั่งอ่านหนังสือ โอเคเลยนะ ข้างบนนี้ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำค่ะ โอ้โห แต่ละห้องกว้างๆทั้งนั้น แต่ว่าห้องที่กว้างที่สุดเนี่ย Master Bedroom ค่ะ อยู่โซนหน้าบ้านเลย โอ้โห คือทำไมถึงเป็น Master Bedroom ที่กว้างรู้ไหม เพราะว่าอยู่โซนหน้าบ้าน แล้วจำได้ไหมคะ บ้านหลังนี้เนี่ย หน้ากว้าง 8 เมตร 40 นี่คือได้เป็น Master Bedroom ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่คือบรรยากาศจริงที่พร้อมรอให้คุณเข้ามาพักผ่อน เพราะว่านี่คือบ้านตัวอย่างพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ขายให้หมดเลย งานตกแต่งต่างๆ แอร์ใน Master Bedroom เป็นแอร์ฝังในฝ้านะคะ สวยงามผ้าม่าน วอลเปเปอร์ เตียง king size โต๊ะข้าง เนี่ย มีโซฟานั่งเล่นส่วนตัวด้วย โต๊ะกลางตรงนี้ โอ้โห คุณดูสิ ด้านหน้าตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ เห็นไหม ด้านนอกเนี่ยราวกันตกก็เป็นกระจก temper ด้วย ดูดีมากๆ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ นี่เห็นไหมชั้นวางทีวีอยู่ตรงนี้ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย ทีวีเครื่องนี้ให้ไปด้วย โอ้โห แล้วก็ด้านนี้คุณดูสิ เนี่ยเห็นไหมคะ สัดส่วนของ Master Bedroom ส่วนนอน แล้วส่วนนี้ก็เป็นห้องแต่งตัว Walk-in Closet คุณดูสิ เนี่ย ตู้เสื้อผ้าทุกสิ่งอย่างได้ไปแบบนี้ โอ้โห สวยมาก พร้อมใช้งานจริงๆ แล้วก็ห้องน้ำของ Master Bedroom ส่วนตัวส่วนตัวอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะแบ่งพื้นที่สำหรับห้องนอนที่ 2 และ 3 คุณดูสิ นี่ห้องนอน 2 นะ เอสเกต พรีเมียมแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์เนี่ยเขาก็ มีความพรีเมียมสมชื่อนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีแค่ 45 ยูนิตเท่านั้น แต่ว่าสิ่งแวดล้อมรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเขาก็จัดไว้ให้ไม่แพ้กับโครงการขนาดใหญ่ทั้งหลายนะ มีคลับเฮาส์ มีสระว่ายน้ำ มี fitness room มีการรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน รปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญอยู่ใน location ที่เดินทางได้สะดวกสบายด้วย เพราะว่าตัวโครงการนะคะ อยู่ห่างจากถนนชัยพฤกษ์นะ คุณเข้ามาที่ซอยวัดเตยที่อยู่แถวแถวเชิงสะพานพระราม 4 เนี่ย เข้ามาสักประมาณ 800 เมตร ออกจากบ้านขับรถไปเนี่ยสักประมาณ 2 นาที คุณก็ถึงสะพานพระราม 4 แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานในย่านของแจ้งวัฒนะดอนเมืองเนี่ย อยู่ตรงนี้คุณสะดวกมาก หรือว่าจะไปทางด้านของราชพฤกษ์ อันนั้นก็เชื่อมพื้นที่ฝั่งธนบุรีทั้งหมดได้เลย แล้วก็รวมถึงทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนด้วยค่ะ ทางด่วนเส้นนี้นะ มันช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าพื้นที่ CBD แบบว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยทีเดียวแหละ และนอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวก โอ้โห ในย่านนี้ไม่ว่าจะเป็นชัยพฤกษ์ ราชพฤกษ์ แจ้งวัฒนะ คุณเอ๋ย มันต้องบอกว่าเหลือเฟือ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ community mall โรงเรียนดีๆ โรงพยาบาลชั้นนำ มีครบทุกสิ่งอย่าง ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ หลายแนวมากๆค่ะ จะเป็นแบบหรูหราหรือว่าร้านข้างทาง มีให้เลือกครบทุกแนว ครบทุกสไตล์เลยทีเดียว อยากให้คุณเข้ามาดูจริงๆค่ะสำหรับบ้านเดี่ยว Hot Deal วันนี้เนี่ยบ้านตัวอย่างหลังสุดท้ายในโครงการ เป็นแบบหลังใหญ่ที่สุดด้วย Serenity พร้อมเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ที่คุณเห็นทั้งหมด งาน Interior Design เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน แล้วก็มีระบบสัญญาณกันขโมยติดตั้งให้ด้วยนะ ทั้ง Magnetic แล้วก็ Motion Sensor ด้วย ได้ไปทั้งหมดในราคา 8,800,000 บาท คุ้มนะคะ มีหนึ่งเดียวเท่านั้น หลังเดียวเท่านั้น รีบเข้ามาดูได้เลย เอสเกต พรีเมียม แจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ